แต่ว่าก่อนอื่นครับเราจะไปดูความพยายามในการต่อสู้กับการโจมตีทางโลกไซเบอร์กันนะครับ ปัจจุบันในโลกไซเบอร์ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญครับ แล้วก็เป็นที่เก็บความลับและข้อมูลของบริษัทชั้นนำและความลับของชาติ ถ้า hacker สามารถเจาะเข้าไปเอาข้อมูลเหล่านั้นออกมาได้ ก็ถือว่ามีความอันตรายเป็นอย่างยิ่งครับ ถึงแม้จะมีการทำระบบป้องกันไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบรรดา hacker ก็พยายามที่จะหาวิธีจะเข้าไปขโมยข้อมูล ทางหนึ่งที่จะป้องกันได้ก็คือหา hacker หรือว่านักเจาะฐานข้อมูลฝีมือดี มาลองเจาะฐานข้อมูล เพื่อหาจุดอ่อนและหาทางป้องกัน ในอังกฤษนั้นมีการจัดการแข่งขันการเจาะข้อมูลนะครับ เพื่อเฟ้นหาคนมีฝีมือมาทำงานให้กับหน่วยงานความมั่นคงของประเทศครับ
ก่อนหน้านี้ในสงครามอาจต้องใช้อาวุธเหล่านี้ในการต่อสู้ แต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้ไม่ได้อยู่ที่สนามรบอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงในห้องบัญชาการด้วย พันโทไนเจล แฮร์ริสัน ผู้อำนวยการสำนักงานความมั่นคงทางไซเบอร์ ได้ทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดชีวิต และตอนนี้มุ่งไปที่การคุกคามทางไซเบอร์
Defending cyberspace
พัน โทไนเจลบอกว่าการป้องกันพื้นที่ทาง
is equally as important as
ไซเบอร์มีความสำคัญเท่ากับการป้องกันพื้นที่
what we did with defending the landscape in
ทั่วไป
years gone by.
พื้นที่ทางไซเบอร์เป็นที่เก็บความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของ
Cyberspace is where a lot of
ชาติและของรายบุคคลด้วย
the nation's economic wealth is stored. A lot of individual citizens' economic wealth is stored.
และเพื่อให้นักเจาะข้อมูลหรือว่า hacker ที่ถูกจริยธรรมรุ่นต่อไป สามารถรักษาความปลอดภัยออนไลน์ให้กับเราได้ ทางสำนักงานได้จัดค่ายไซเบอร์เป็นครั้งแรก โดยหวังว่าจะดึงดูดคนที่มีพรสวรรค์เข้าสู่อาชีพความปลอดภัยด้านไอทีและเป็นการบอกให้พวกเขารู้ถึงโอกาสในการทำงานและโครงการในการเรียนรู้ hacker มือสมัครเล่นที่มีความเก่งกาจมารวมตัวกับสถาบันด้านความมั่นคงที่ชไรฟ์แวนแฮมโดยใช้เวลา 4 วัน พวกเขาจะได้รับการสอนเรียนรู้ถึงความท้าทายด้านความมั่นคงและมีการแข่งขัน มันดูเหมือนกับว่าพวกเขากำลังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ แต่ที่จริงมันจริงจังกว่านั้น เพราะพวกเขาใช้เทคนิคเดียวกับที่บรรดา hacker เข้าไปล้วงความลับของชาติหรือขโมยเงิน โดยมีการกำหนดสถานการณ์ว่าเป็นแก๊งแฮกอาชญากรรมที่มีการขโมยเรือขนส่งและทำให้เกิดความเสียหายกับสิ่งแวดล้อม โดยพวกเขาต้องเจาะให้ได้ใน 3 ชั่วโมง
In some ways, it is a talent show, and it's Britain's got cyber talent, you could say.
พันโทไนเจลบอก ว่า
But we are not just looking for the one act that is going to make it to the number one slot.
มันก็เหมือนกับ รายการคัดเลือก ผู้มีพรสวรรค์ ทางโทรทัศน์ แต่เราไม่ได้ต้องการหาคนที่จะ เป็นที่หนึ่งแต่เราหาคนจำนวนมาก
We're looking for a raft of people,
และ สนับสนุนให้เข้ามาทำงานทางด้านนี้
and we're trying to encourage others to aspire to the same sorts of careers and opportunities.
เจมส์ อาร์เดนเป็นนักถอดรหัสและทำได้ดีในการแข่งขันเมื่อต้นปี เขากลับมาอีกครั้งพร้อมทักษะที่พัฒนาและหวังจะได้เป็นแชมเปี้ยน
Well, initially, coming to some competitions like this, it's very daunting to feel that a lot of these people are far more technical than I am.
เจมส์บอ กว่าตอนแรกเขา รู้สึกกลัวที่มา แข่งขันแบบนี้ คิดว่ามีคนจำนวนมากที่มีเทคนิคดีกว่าเขา
You feel a bit outmatched.
แต่เขาพยายาม ทำให้ชินเหมือน
So I've used to come along to these things, saying the online challenges,
กับความท้าทายทางไซเบอร์ โดยคิดซะว่าเป็น
just do them for a bit of fun, a bit of interesting, something to learn about.
เรื่องสนุกและ น่าสนใจ และจะได้เรียน รู้รวม
Make sure you grow as a person from it, and then
ทั้งจะได้เติบโต ซึ่งผลที่ ได้อาจจะทำให้คุณประหลาด
comes of it, you might be surprised. I was surprised I did quite well
ใจอย่างตัวเขาก็ประหลาดใจที่ได้เข้ารอบสุดท้ายในเดือนมีนาคม
in March. I was completely surprised by that.
มันทำให้คุณอยากพยายาม เรียนรู้มากยิ่ง
It sort of just inspires you to just do a bit more and try and learn a bit more.
ขึ้น แต่บางคนมาที่นี่เพราะต้องการเรียนรู้และนำความรู้กลับไปใช้ในงานที่ทำอยู่ อย่างเช่นชาลส์ มาซาอุราซึ่งเป็นวิศวกรระบบสื่อสารของกองทัพอังกฤษ
Well, I think if I can understand sort of this,
ชาลส์บอกว่าเขาเริ่ม
how
เข้าใจว่าระบบเหล่านี้ถูกเจาะได้
things can be, like how these systems can be broken into,
อย่างไร มันทำให้เขาช่วยในการ ป้องกันได้
then I can
เขาพยายามที่จะทำความเข้าใจว่าระบบนี้ถูก
sort of help in preventing
เจาะง่ายแค่ไหนเพื่อป้องกัน
such happening.
ความปลอดภัยทางไซเบอร์ถือเป็นเรื่องสำคัญ โดยมีความลับที่อ่อนไหวและความมั่นคงของประเทศเป็นเดิมพัน
An attack on the government could
พันโทไนเจลบอกว่าการโจมตีรัฐบาลอาจทำให้
bring a critical computer system to its knees.
ระบบคอมพิวเตอร์เสีย หาย
An attacker comes into
บางครั้งผู้โจมตีแอบเข้ามาในระบบอย่างลับๆ
any organization.
แต่บาง ครั้งก็ไม่ใช่
Sometimes they do it stealthily,
ถ้ามาอย่าง ลับๆเราก็จะไม่รู้ว่าพวกเขาออกไปจากระบบเมื่อไหร่
sometimes they don't do it so stealthily, and they're stealthy, you don't know
และอาจจะได้ข้อมูลที่สำคัญไปแล้วซึ่งก็คือ
they've taken perhaps some of your crown
ความลับของประเทศ
jewels, your state secrets.
ที่อีกห้อง ชีวาน สมานี นักศึกษากำลังง่วนในการถอดรหัส ชีวานรู้ว่านี่คือโอกาสที่จะได้งานทำและเป็นที่เรียนรู้ทักษะที่สำคัญ
Yeah, looking forward
ชีวานบอกว่าเขาหวังว่าจะได้บางอย่างกลับไป
hopefully to gain something out of this.
ส่วนซาร่ามัวเป็นผู้หญิงไม่กี่คนที่ร่วมในการแข่งขัน ซึ่งก็ยอมรับว่ามันเป็นสิ่งแวดล้อมที่น่ากลัว
Oh, is it? I think
ซาร่าบอกว่าสำหรับผู้หญิงมันอาจจะสื่อสารได้ไม่ดีนักและดูน่ากลัว
potentially it's not very well communicated to women. It's quite intimidating, actually.
Can you look to see whether there's some SQL injection
หนึ่งใน สมาชิกของทีมคิดว่าเขาสามารถถอดรหัสได้แล้วแต่คน
you can do? So look at I would view the source of the pages and see whether they
อื่นไม่คิดว่า เป็นเช่นนั้น
See what it's actually using.
are not sanitizing the input. Yeah. Also see whether they're using direct SQL
ที่แคมป์ไซเบอร์แห่งนี้คุณต้องเข้าใจภาษาทางเทคนิค แต่ถ้า ใครโดดเด่นก็จะได้รับรางวัลตอบแทนใน
statements rather than call procedures or something like that.
ทันที ทอม คาร์เวอร์ ผู้อำนวยการศูนย์ค้นหาอัจฉริยะทางไซเบอร์บอกว่า เขากำลังมองหาคนมาทำงานในตำแหน่งที่ว่างลง
I think the industry has a challenge with regards to the talent pool
ทอมบอกว่าอุตสาหกรรมด้านความปลอดภัยทาง
in the cybersecurity industry
ไซเบอร์เจอปัญหาในการหาคน เพราะว่ามีคนที่มีความ
because the
สามารถอยู่น้อยแต่ความต้องการกลับมีมาก
pool of talent is fairly small,
แต่จำนวนคนที่มีความสามารถไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม
the growth in demand is exponential, and the talent pool is not growing exponentially.
แต่ดูเหมือนว่าฟรานซิส เจเจโลโวคือคนที่ทอมกำลังมองหา ฟรานซิสซึ่งเกิดที่เคนยาเป็นวิศวกรรมซอฟต์แวร์ที่มาแข่งเพื่อต้องการมาทำงานในทางด้านนี้
I'm actually here to
ฟรานซิสบอกว่าเขามาที่นี่เพื่อมาดูลู่ทางหางานใหม่ด้านความปลอดภัยของข้อมูล
That's it, basically.
การแข่งขันด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์เริ่มเมื่อ 3 ปีก่อน แต่ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว จนถึงตอนนี้มีการแข่งขันแล้ว 30 ครั้ง มีผู้ลงทะเบียน 9,000 คน มีผู้ให้การสนับสนุนถึง 80 ราย หลังจบการอบรมในค่าย 4 วัน ผู้ที่ทำผลงานได้ดี จะได้รับเชิญให้เข้าแข่งขันรอบสุดท้ายในกรุงลอนดอนในต้นปีหน้า